โอ้เด้พี่น้องเอ๋ย จั่งว่าบุญหนุนค้ำนำไทยเฮืองหุ่ง โครงการเพิ่นหมายมุ่งเพื่อพี่น้องชาวประชา โคกหนองนาโมเดลสายใยแห่งความหวัง เมืองบ้านสิมั่งคั่งจนชั่วลูกหลาน ขอเชิญท่านมาเบิ่งโครงการอารยเกษตร หนองคายเขตที่ตั้งน้ำสวยพรั่งพร้อมพัฒนา
สะไครเมืองน่าอยู่ ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอารย์ ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลือเลื่องในคุณธรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิราศรีจันทร์ ที่ปรึกษาสภานักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายเจริญศิลป์ทิพย์สุข เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนน้ำสวยวิทยาครับ
วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงการอารยเกษตร
สืบสาน
รักษา
ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
โคกหนองนา
แห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนน้ำสวยวิทยาจัดตั้งอยู่ในเขตอำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำสวยไหลลงสู่แม่น้ำโขง เป็นวิถีชีวิตหล่อเลี้ยงคน พืช และสัตว์ มีคุณภาพดินที่ดี เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เนื่องจากได้รับรางวัลจากกระทรวงพาณิชย์ถึง สอง ปีซ้อน ว่าเป็นข้าวที่ดีที่มีคุณภาพ หอม นุ่ม อร่อย เนื่องจากเป็นข้าวอินทรีย์ จึงไม่มีสารพิษตกค้าง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
โรงเรียนน้ำสวยวิทยามีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ มีต้นไม้ ป่าไม้ธรรมชาติ มีสระน้ำ เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และบูรณาการสู่โครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โคก หนอง นา แห่งน้ำใจและความหวังค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ซึ่งอยู่ในชุมชนสักไคร้อยละ เก้าสิบ ประกอบอาชีพทำนา นอกจากนี้ยังมีความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางด้านการทำเกษตรแบบผสมผสาน การจักสานโดยใช้วัสดุธรรมชาติไม้ไผ่ และการนวดแผนไทย จึงทำให้นักเรียนเรียนรู้และเกิดไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปค่ะ ขอบคุณครับ
ทางด้านวัฒนธรรมประเพณี
การปรับค่าอาหารกลางวันของนักเรียน ขอให้ปรับใหม่เด้อครับ
ทางด้านพระพุทธศาสนา มีศาสนสถานที่สำคัญ เช่น พระธาตุบังพวน พระธาตุหล้าหนอง พระธาตุโพนจิกเวียงงัว
ตั้งแต่ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป
มีพระที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาเป็นศูนย์รวมจิตใจและความสามัคคีในวิถีชุมชนของชาวหนองคาย คือ
และ
หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อพระศรีอารย์ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ และยังมีพระอริยสงฆ์คือ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี วัดหินหมากเป้ง ด้านวัฒนธรรมประเพณี มีงานบูชาพระธาตุรวงข้าวเจดีย์ศรีพระแม่โพสพ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานสืบต่อมาแต่โบราณกาล และยังมีประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ นอกจากนี้จังหวัดหนองคายยังมีแหล่งท่องเที่ยวทาง จังหวัดหนองคายยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางศิลป์ทางประวัติศาสตร์และประเพณีที่สำคัญคือ
เตรียมไว้เด้อเตรียมไว้ หมู่เราคิดไว้
บั้งไฟพญานาค ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในคืนสิบห้า
สิสอนหยัง ต้องเตรียม
ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปีค่ะ
โรงโรงเรียนบ้านบ้านแจ้งโคล่ามแจ้งขาครับปิดไมค์ให้ด้วยครับโรงเรียนบ้านแจ้งโคล่ามแจ้งขาปิดไมโครโฟนให้ด้วยนะครับ เชิญโรงเรียนน้ำน้ำน้ำสวยวิทยาต่อเลยครับเชิญต่อครับ
นี่ครับ กับผมครับ จังหวัดหนองคายมีสะพานเชื่อมสองฝั่งโขงคือสะพานมิตรภาพไทยลาวทำให้จังหวัดหนองคายรวมถึงอำเภอสะไครอยู่บนพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและเมื่อรวมกับโครงการอารยเกษตรแล้วนั้นทำให้ชาวอำเภอสะไครมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีอาชีพมีรายได้ตลอดจนสามารถที่จะพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ครับผม
โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนรู้บูรณาการ โดยผ่านกระบวนการโดย โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะต่างๆ ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และเรียนรู้จากสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในในชีวิตประจำวัน เช่น ฐานการเรียนรู้ทางการเกษตร การทำสวนเสาวรส สวนกล้วย สวนมะนาว เป็นต้น ซึ่งในลำดับขั้นตอนต่อไป โรงเรียนจะนำหลักสูตรอารยเกษตร อารยเกษตรแบบ ซี บูรณาการประยุกต์ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และใช้ปัญหาเป็นฐาน การดำเนินการผ่านโครงงาน การใช้ การใช้กิจกรรม ไอ เอส การบูรณาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ
ครับท่านผู้อำนวยการมีแนวทางในการดำเนินงานโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับในการดำเนินงานของโรงเรียนน้ำสวยวิทยาเริ่มจากทีมที่มีส่วนร่วมในเห็ดดอกที่หนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย บ้านวัดและโรงเรียนซึ่งในวันนี้เจ้าคณะ อำเภอสะไคทางโรงเรียนก็มีท่านผู้อำนวยการเขตเป็นตัวแทนทางบ้านก็มีท่านนายอำเภอ เป็นตัวแทนแล้วก็มีในส่วนโรงเรียนก็มีคณะกรรมการสถานศึกษาท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ในเห็ดดอกที่สองคือการบูรณาการการเรียนรู้แปดกลุ่มสาระในแผน C เพื่อที่จะให้ลูกๆได้เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดไปสู่แผน B และแผน A ต่อไปในส่วนที่สามเราจะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อลูกหลานของชาวอำเภอสะไคและจังหวัดหนองคายต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ จากการเข้าร่วมโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาเป็นการรวมพลัง ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนเพื่อสู่การพัฒนาที่มีความมั่นคงและยั่งยืน และลำดับต่อไปเรามาฟังทัศนะและแนวคิดบุคคลสำคัญต่อไปนี้ครับ
อาตมาพระครูสิริธรรมกรเจ้าอำเภอสะไคร ยินดีที่จะเป็นผู้นำ ในการนำหลักธรรม ตามหลักทฤษฎีมาสอนแนะนำครูอาจารย์นักเรียนและชุมชน ให้นำหลักมีสติ มีสัมปชัญญะ ในการพัฒนาองค์กร และกิจกรรมนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีจึงขอเจริญพร
ครับจากโครงการดังกล่าวก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยจะได้มีแหล่งเรียนรู้ ซึ่งจะสอดคล้องกับการใช้ชุมชนเป็นฐาน นักเรียนสามารถที่จะได้นำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน
ผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตามหลักบวร คือ บ้าน วัด และโรงเรียน และจะบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไปครับ
สำหรับกิจกรรมเอามื้อสามัคคี มีทั้งหมด สี่ ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ค่ะ
ฐานที่ หนึ่ง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ นำโดยคุณครูสุวรรณีคำเมืองคูณ และนักเรียนแกนนำอารยเกษตรครับ
ฐานที่ สอง ปลูกมะนาวในวงบ่อ นำโดย คุณพ่อสมสมบัติเทพวรรณ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน และนักศึกษาวิชาทหารค่ะ
ฐานที่ สาม ปลูกพืชสมุนไพร นำโดยดรการนนท์แสนเภา และนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนน้ำสวยวิทยาครับ
ฐานที่ สี่ ปลูกผักปลอดสารพิษ นำโดย คุณแม่ขวัญเรือนแสงพา ปราชญ์ชาวบ้าน และนักเรียนอารยเกษตรค่ะ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า พวกเรานักเรียนแกนนำอารยเกษตร โรงเรียนน้ำสวยวิทยา จะร่วมกันขับเคลื่อนโครงการเข้าสู่ความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ
นักเรียนทั้งหมดแสดงรหัส
ครับ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา
ขอเรียนเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงชุดโรงชุดน้ำสวยวิทยารวมใจเทิดไท้องค์ราชาขอเรียนเชิญรับชมครับ
สีสีสิทธิบาวร เกียรติข้าจร องค์พ่อหลวง ชาวไทยทั่วทั้งปวงได้รู้ล่วงพ้นภัยพาน บารมีไทยปกเกตด้วยพระเดชพระผู้บาน ขอเชิญทุกทุกท่านสืบตำนานแห่งน้ำใจ สืบตำนานแห่งน้ำใจ
ปวงข้าวันทานพรมาวอนเทพไทยผู้ทรงศรี บุญญาบารมีปกเกสีเผ่าประชาทั่วทาราแผ่นดินไทย ให้เดินตามคันลององค์พ่อหลวงแห่งรอเก้า ตรัสสอนผ่อนบรรเทา เราพระสงฆ์ให้อยู่สบายโรคาภัยได้เว้นห่าง น้ำพระทัยทรงเกลือด้วยไพบูลย์คุณเมตตา จึงเสถียรคุณคุณาในโลกา สดุดีมหาภูมิผู้ทรงธรรม เอาเด้อกันในตอนนี้สิย่อยืนตั้งละยังเสียงแก้วกิ่งสาดุดีเธอไทยละด้วยลาดขอไทยต้องสร้างไว้ละหลายสิ่งวิ่งน้ำไทศธรรมพนำพาผู้แดนสยามลา ก้องซาลำปาตะพีลือสาภาษาเสือตัวหนาพระพ่อได้ส่งเสริมทรงริเริ่มละโครงการนั้นนับจับเอาเป็นว่าแนวทางซอยเสริมเติมตั้งโพสีกังละเสาคำคำแกนจากกี่วงปักแน่นสยามเลืองเลืองใส เป็นเทียนชัยสะอาดส่องแสงแจ้งนำชีวิตด้วยบารมีผู้ทรงสีมั่งมีเมตตาทั่วลาเผ่าผสมสำนึกยิ่งพระกรุณา ต่อองค์พระบิดา ผู้สง่าประเสริฐ
ปวงต้นเสือเผ่าสยามมนอมทรงองค์ผู้นาบุญเจ้า มะนาวยังแน่นเจริญ เวินเวินกองฉลองขึ้นเทียบพระแท่นราชวังเมืองแมนแก่นสถาพรไทยหอมใจ ทั่วลา มาสยมพระพรชัยองค์พระราชาไทย สุขเสวยอันบวร เป็นคำสอนก่อนลำเถิดเซินพรแก้วอันประเสริฐมาเถิดทูลพ่อฟ้าหลวงบรบวนมาทวนทีทุกทิศาทุกเขตพวงของอินพรมทั้งปวงมาน้อมเสียนสาดุดีองค์มหาภูมิเราสุขีวรกาย
เถิดทูนนอละแม่นย่อไว้ เถิดทูนนอละแม่นย่อไว้พระจอมไทยคงมันสุขยิ่งโลคาสิ่งมุ่นหายาทองมาลำจองแม่นไกลนี้ผู้วงจากรีควานทองของไทยขอน้อมพรชัยใต้ฝ่าธุลีมหาภูมิเกษมลาม ทรงพระ เกษมลามเออ
โอเดพี่น้องเอ๋ยบุญกุศลคุณคำนำไทยให้เฮืองหง โครงการเพิ่นหมายมุ่งเพื่อพี่น้องชาวประชา โคกหนองนาโมเดลสายใยแห่งความหวัง เมืองบ้านสิมั่งคั่งจนสัวลูกหลาน ขอเชิญท่านมาเบิงโครงการอารยเกษตรหนองคายเขตที่ตั้งน้ำสวยพังพร้อมพัฒนา
เอ้ยมาเด้อมาไถน้ำกัน คนอีสานแข็งแห้งครับใส่ข้วยไถหน้าครับ พักจะวาไถหน้าแล้วแล้วผู้สาวกับพักมาหวานเข่า เพราะแต่ว่าต้นเข่างอกแล้วนะครับ บรรดาผู้บ่าวผู้สาว เพิ่นกสิพาไปเอาต้นอ่อนของเขาเพิ่นเอิ้นว่าลกก้าครับลกก้าเตรียมที่ดำหน้า ได้กล้ามาเรียบร้อยแล้วที่เอาไปปลูกครับคนอีสานบ้านเฮาคนที่ปลูกเขาโดยวิธีการดำเอิ้นว่าหน้าดำนะครับ นี่แหละครับหน้าดำว่าเป็นหน้าขาวครับหน้าดำแท้ๆ เกี่ยวเขานะครับเขาได้ที่กันเอาเขามาเกี่ยว สมัยนั้นบ่มีรถเกี่ยวรถไถนะครับ ลองใส่กำลังคนนี่แหละเกี่ยวว่านกันมา เพราะแต่ว่าได้ห่วงเขามาแล้ว สมัยตะกี้ผมมีเครื่องปั่นเข่านี่ครับ เพิ่นก็ต้องเอาเข่าไปฟาด เพื่อที่เอาเม็ดเข่านั้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เข่าที่ฟาดนั่นมีทั้งเม็ดเต็มมีทั้งเม็ดลีบ บรรดาว่าผู้สาวเมื่อก็จะวียักษ์นะครับวีบักใหญ่หรือว่าพัดอันใหญ่ๆ ไปวีให้เขารีบออก เอาแต่เขาเม็ดเต็มไปกินให้อยู่เฮ็ดกินครับ พ่อได้ข้าวเปลือกมาแล้วข้าวเปลือกยังกินบ่ได้แล้วครับ สมัยตะกี้บ่มีโรงสีครับ ต้องตำข้าวกินเองครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้สำหรับชุดการแสดง